พาไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลพบุรีนั้น เขาร่วมกันสืบสานประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรวัดไลนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มน้ำบางขามที่สืบทอดยาวนานมากว่า 100 ปีค่ะ ที่วัดไลตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีค่ะ นายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดงานสืบสานประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรวัดไล โดยมีนายสรนช ณศรีโต นายอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีนะคะ นายธีรศักดิ์รัตนจันทร์ นายกเทศมนตรีตำบลท่าโขลง นางสวามินีอิสรทะประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี ข้าราชการผู้นำท้องถิ่นประชาชนอำเภอท่าวุ้ง และพื้นที่ใกล้เคียงก็มาเข้าร่วมพิธีด้วยนะคะสำหรับประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรได้รับการคัดเลือกและประกาศให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปี 2566 ด้านแนวปฏิบัติทางสังคม พิธีกรรมประเพณีค่ะ โดยงานประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรเป็นประเพณีที่ชาวบ้านตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี ถือปฏิบัติกันมาอย่างช้านานนะคะ ซึ่งประเพณีชักพระศรีอานได้จัดขึ้นนะคะปีละ2ครั้งค่ะ ก็คือวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 6 นะคะ และวันแรม 4 ค่ำเดือน 11 ค่ะ โดยจะอัญเชิญพระศรีอานมาประดิษฐานบนตะเข้และใช้เชือกชักแห่ไปในเส้นทางวัดท้องคุ้ง และวัดเทพอำไพค่ะ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนนั้นได้ร่วมกันปิดทองแล้วก็สรงน้ำนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ค่ะตลอด2ข้างทางก็จะมีโรงทานนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญของชุมชนวัดไลที่มีความเชื่อที่มีความศรัทธานะคะในเรื่องของการบริจาคทาน ซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนนั้นเข้าร่วมการจัดโรงทานเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยค่ะสำหรับประเพณีการแห่พระศรีอานนะคะของวัดไล นอกจากจะแสดงถึงการทำบุญให้ทานแล้ว ก็ยังแสดงถึงความสามัคคีและการรวมพลังของคนในชุมชน ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์พระศรีอานค่ะ โบราณวัตถุสำคัญที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลานพระศรีอานค่ะ